ข่าวดีมาแล้ว อ๊อฟชนะพล คุกเข่าขอฮาน่าแต่งงานริมทะเลสุดโรแมนติก อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของคู่รักวงการบันเทิงสำหรับคู่ของพระนางหนุ่มอ๊อฟชนะพลกับแฟนสาวนางเอกร่วมช่องฮาน่าหลังจากปิ๊งรักกลางกองถ่ายและคบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปี เรียกว่าเป็นคู่หวานพี่จ๋าน้องจ๋าแห่งวิกหมอชิตที่มีความน่ารักมุ้งมิ้งให้อิจฉาอยู่ตลอด โดยล่าสุดหนุ่มอ๊อฟได้คุกเข่าขอสาวฮาน่าแต่งงานบรรยากาศริมทะเลสุดโรแมนติก ซึ่งว่าที่เจ้าสาวก็ say yes รับคำขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย และได้โพสต์โมเมนต์สุดประทับใจลงในโซเชียล โดยสาวฮาน่าได้บอกว่าไม่คิดว่าจะตื่นเต้นขนาดนี้นะ แต่ตื่นเต้นมากเขินมากด้วย ยิ้มไม่หุบเลยจ้า ขอบคุณพี่อ๊อฟนะคะ ที่อยากมีฮาน่าอยู่ในชีวิตวันนี้และตลอดไป ขอบคุณการให้เกียรติทุกๆอย่าง เข้าไปขอคุณแม่ ขอพี่สาวที่ดุมากๆมาได้ เพราะความเป็นคนจริงใจน่ารักเอ็นดูสม่ำเสมอจนทุกวันนี้ ขอบคุณที่เป็นความสุขให้หนูในทุกๆวันมาจนวันนี้ ทีมข่าวต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ